อ้าว มากันแล้วเหรอคะเพื่อนๆ ไม่ต้องแปลกใจนะคะที่เห็นบิวตี้นั่งอยู่หน้าจอทีวีขนาดนี้ เพราะบิวตี้กำลังชมภาพยนตร์ Animation เรื่องเชลดอนค่ะ ไม่ต้องอิจฉากันนะคะ เพราะว่าวันนี้บิวตี้จะพาไปทำความรู้จักกับผู้สร้างภาพยนตร์ Animation เรื่องนี้ที่ส่งออกฉายกว่า 180 ประเทศทั่วโลก และเขาจะเป็นใครนั้น ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะบิวตี้ก็อยู่กับเชลดอนนะคะ เราจะมาพูดคุยกันไม่ใช่นะคะ วันนี้นะคะบิวตี้จะมาพูดคุยกับดร.จิรยุทธ ชุษณโชตินะคะ ผู้สร้าง Animation ที่โด่งดังไปไกลถึงต่างแดนทีเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะดร.จิรยุทธของเรานะคะ ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการสร้าง Animation ทำยังไงนะคะ ถึงจะได้ไปไกลถึงต่างแดนเลยทีเดียวค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็อยากจะทราบว่าในความคิดริเริ่มในการสร้าง Animation แต่ละเรื่องอะค่ะ มีแรงบันดาลใจยังไงคะในการสร้าง
จริงๆแล้วเนี่ยผมเริ่มจากตัวผมเองนะครับ ไม่ได้จบมาทางสาย Animation นะครับ จบมาด้านการเงินเศรษฐศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็เป็นอาจารย์อยู่ที่อเมริกานะครับ สอนอยู่ที่อเมริกา แต่ช่วงตอนที่สอนเนี่ยมีความรู้สึกว่าเด็กไทยเด็กเอเชีย เรียนเก่ง ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะสร้างโปรเจกต์อะไรขึ้นมาที่เป็นตัวแทนของคนไทยคนเอเชีย แล้วไปปักธงทั่วโลกให้ได้
ค่ะ
ประกอบกับ ที่บ้านนะครับ สร้างธุรกิจเมื่อปี 2000 เนี่ยกำเนิดธุรกิจเชลฮัทเฉยๆนะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของงาน handmade นะครับ เอาตัวเปลือกหอยมาทำเป็นของชำร่วยส่งออก ก็เลยคิดว่าด้วยสองส่วนเนี่ยคือ 1 ต้องการไปปักธงไทยทั่วโลกกับ 2 คือในเรื่องของ การสร้าง branding ก็เลยทำให้ อยากสร้างเปลือกหอยที่อยู่ในเปลือกหอยเรซินนะครับที่อยู่ในของขวัญของชำร่วยเนี่ยสร้างให้มีชีวิตขึ้นมา นี่เป็นที่มาว่าทำไมจากธุรกิจของขวัญของชำร่วยมากลายเป็น Animation ที่เป็นเชลดอน
แล้วใน Animation แต่ละเรื่องนี้นะคะ ดร.ได้มีส่วนช่วยในส่วนไหนบ้างอะคะที่จะทำ
จริงๆแล้วก็ทุกส่วนเลยก็ว่าได้ทุกส่วนครับ
ทุกส่วน
เริ่มจาก ก่อนที่จะทำ Animation ทุกเรื่องเนี่ย
ค่ะ
สิ่งหลักๆเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลย 3 อย่างด้วยกันนะครับ อันที่ 1 คือเรื่องของ unique concept คือเวลา ทำต้องคิดถึงเรื่องว่าคอนเซปต์เนี่ยจะต้องไม่เหมือนใคร อย่างเช่นว่าอย่างเรื่องของเชลดอนเนี่ยสิ่งที่ unique concept ก็คือว่าการเอาเปลือกหอยมาทำให้มีชีวิตขึ้นมานะครับ ซึ่งยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน อันนี้คือ unique concept อันที่ 2 คือ
ค่ะ
unique content unique content หมายถึงว่า content ที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งต้องตอบโจทย์ก่อนว่า target audience ของเรากลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร เด็กเล็กเด็กโต วัยรุ่น หรือวัยคนทำงานนะครับ ต้องการเฉพาะในประเทศหรือต่างประเทศหรือทั่วโลก มาประการที่ 3 คือ unique character design คือหลังจาก Unique Concept Unique Content แล้วเนี่ยเราก็ต้องคิดถึงเรื่อง Character Design ที่ไม่เหมือนใคร
คาแรคเตอร์ของแต่ละตัว
การคิด Concept มาจนถึง Content มาจนถึง Character Design ส่วนนี้คือผมจะเป็นคนดูแล นะครับเสร็จแล้วก็ต่อยอดด้วยหาทีม
อืม
คนเราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่าง แต่เราจะต้องหาจิ๊กซอว์นะครับที่ประกอบร่างให้เป็นภาพที่สมบูรณ์ ซึ่งตรงเนี้ยผมก็จะต้องไป train คน ตั้งแต่เรื่องของ pre-production production หรือ post production จะต้องไป train เขาให้เขารู้จัก หมายถึงว่าคิด สามารถทำงานเป็นทีมเวิร์กได้ ตัวเชลดอนเองก็ตอนนี้ฮอลลีวูดเอาไปทำเรียบร้อยนะครับเป็นหนังใหญ่
อืม
ซึ่งจะ ออกหมายถึงจะออกฉายเนี่ยปี 2015 เราคงจะได้เห็นเชลดอน
ลแลน
ทั่วโลกจริงๆนะครับไม่ใช่แค่กลุ่มเด็ก ที่ดูทีวีอย่างเดียว แต่ว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มอะไรก็จะรู้จักทุกคนทั่วโลกก็จะรู้จักเชลดอนครับ
สุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้ท่านด็อกเตอร์นะคะได้ฝากอะไรถึงน้องๆที่มีความฝันหรือว่าน้องๆที่สนใจในเรื่อง Animation ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับ อย่ายอมแพ้เพราะว่าขนาดพี่เองพี่เนี่ยมาจากศูนย์จริงๆนะครับ แล้วก็ ฝ่าฟันมาจนถึงทุกวันนี้ ขณะที่น้องๆที่เรียนใน Animation ในโรงเรียนอยู่แล้วในมหาวิทยาลัยอยู่แล้วเนี่ยมีประสบการณ์มากกว่านะครับ สร้างเสริมประสบการณ์เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เปิดกว้างนะครับ เหมือนแก้วน้ำที่เรายอมรับได้ หมายถึงที่จะให้คนอื่นเข้ามาเทให้เราได้นะครับ อย่าเป็นแก้วน้ำที่เต็มนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณดร.จิรยุทธ ชุษณโชติด้วยนะคะสวัสดีค่ะ และช่วงหน้านะคะมีความบันเทิงอะไรรออยู่นั้นไปติดตามกันเลยค่ะ